พ่อตาคอย คอยก็ต้องอยู่ของหมู่กับพ่อตาคอยก็ต้องดูแลกัน บ่ฮู้จักใจเจ้า
คู่เก้านี้จะได้รับเกียรติจากอบตดาวลอยตักน้ำอ่างครับหมู่5อบตหมู่5น้ำอ่างครับอบตดาวลอยเป็นผู้ของมาลัยเรียนเชิญท่านครับด้วยความเคารพ
ค่ะ
อบตดาวลอย
ខ្ញុំគិតអរគុណជាច្រើនលោកកំសន
พวงมาลัยขึ้นรอเลยครับผ่านพวงมาลัยขึ้นรอเลยครับ
គឺការកំណែបានដល់ខេតិ ធ្វើការของខ្ញុំ
เรียนเชิญครับท่านอบตดาวลอยครับหมู่5ของน้ำอ่าง ด้วยความเคารพ
ท่านบอกว่า
เรามาถึงคู่9แล้วครับท่านผู้ชมครับ มีอยู่ทั้งหมด11คู่
เดือนน้อยมาทำงานกับท่านท่านยินดีให้เงินเดือนมากกว่าเดิมเป็น10 เท่าค่ะ
ครับ ท่านอบตดาวลอยหมู่5ของน้ำอ่าง
ขอนะ
คล้องมาลัยพร้อมรางวัลน้ำใจปัจจัยให้นักมวยก่อนชกครับ แดง
เวลาคุยน้ำข่อย
ฟ้าเพชรสอทวยเทพจากศรีนคร
ข่อยลูกเขย
น้ำเงินท้ายซอยนมบ้านดอนจากศรีสำโรง อ้าว สุโขทัยกับสุโขทัยนี่คนละอำเภอแดงศรีนครน้ำเงินศรีสำโรง มาเจอกันที่น้ำอ่างในตอน
คู่นี้ ทางด้านนงบัดดอนบอกเคยวางไว้แล้วที่บ้านไร่ ศรีสำโรงแต่ไม่ได้ต่อยกัน เคยประกบวางไว้แล้วแต่ไม่ได้ต่อยกันคู่นี้ ว่าจะไปต่อยกันที่ศรีสำโรง วันนี้คู่นี้ก็เป็นมวยสุโขทัยกันทั้งคู่ครับ แดงนี่อยู่ที่อำเภอศรีนครครับ แดงอยู่ศรีนคร น้ำเงินอยู่ศรีสำโรง เดี๋ยวสีไหนก็จะดีกว่ากัน คนสองสี แดงศรีนครน้ำเงินศรีสำโรง ท้ายซอยครับ บ้านไม่ได้อยู่ต้นซอย โอ้โหตาแตกตอนนี้ทางด้านเสียสนิทอุปทานะครับเสียสนิทบอกว่าตาแตกเพิ่มมาอีก500เป็น 1,000 ถ้าทำแตกได้ใน 1,000 ตอนนี้ยังไม่เห็นแผลเลยครับ โอ้เมื่อกี้ก็ถือว่าพลาดไปอีกตัวหนึ่ง น็อกติดต่อกันไป2คู่ครับ คู่หน้าครับรองคู่เอกครับไก่ชนกับท้าชนรองคู่เอกคู่หน้า แล้วก็ปิดท้ายวันนี้คู่เอกในรายการครับป๋องแปงกับชูธง แหมก็ประมาณขนาดนี้ครับ 50,000 นิดๆนะครับ จัดให้เอามวยระดับ5ดาวเลยคู่เอกเอามาให้ดูกัน ป่าบูนบอกว่าป่าบูนจากมือโปรพิจิตรบอกว่าอย่างนี้ผมทำไม่ได้แล้ว มีตะเมธตะเอทำได้เหมือนกัน แม่วันนี้ ทางด้านป่าบูนนายกเอนะครับมาให้กำลังใจแล้วก็เอามวยมาต่อยเดี๋ยวคู่หน้าครับเดี๋ยวดูมวยของนายกเอวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับ ไป2ตัวแล้ว ไอ้ยิมสยาม กับแอลลี่ เมื่อกี้ควักหมดกระเป๋าแล้วเมื่อกี้นะครับเป็น เดี๋ยวฟังเสียงของสมิงขาวก่อนเนาะนานๆแกได้มาสัมผัสอุตรดิตถ์ เขาบอกตอนนี้จังหวัดน่านนะโอ้โหเดี๋ยวบรรยากาศเนี่ย ชุ่มฉ่ำเย็นเหลือเกินครับ
คู่เก้าครับท่านผู้ชม ฟ้าเพชรสอทวยเทพกับท้ายซอยดงบ้านดอน อย่างที่โปรเมศได้นำเรียนว่าสีกับสีครับ แดงจากศรีนครน้ำเงินจากศรีสำโรง ฟ้าเพชรแดงท้ายซอยน้ำเงิน ดูเดือดคนละ 1,000 บาทเสียกองเสียวัด เราแผลแตก เสียสนิทอุปทะเพิ่มมาอีก500 บาทรวมถึงคณะกรรมการวัด500เป็น 1,000 บาท ทำแตกได้ 1,000 บาทคนมีแผลรับไป300 บาทเอาให้มีแผลเอาให้แตก อยากได้ 1,000 ยื่นหน้าเอาหน้าแหกไปเจอศอก ว่ากันอย่างนั้นเรื่องของมวย มากรรมการสับมือ โอ้เพชรอะไรนะไอ้เพชรมันตัน ทีมงานป๋องเซเว่นฟาร์ม ของที่ไปซ้อมอยู่ที่ป๋องเซเว่นฟาร์มเพชรบุตันมาที่มุมไฟบอกยกหน่อย เอา เสียสนิทอุปทะบอกว่า2 แผลจ่าย 1,000 1 แผลจ่าย500เอาขอให้มีแผล ถ้าแกอยากได้สตังค์ยื่นหน้าไปรับศอกไปแบ่งกันว่ากันอย่างนี้เสียสนิทอุปทะอยากเห็นเลือดอยากเอาเลือดไปใส่ลาบไปใส่โล่เอาดิ มา ฟ้าเพชรกับท้ายซอย รางวัลมากมายอยากได้จัดไปอาวุธมวย หรือ ใหญ่ครับคู่นี้55 กิโลกรัม โอ้โห มาลุ้นดูอาวุธกันครับว่าจะจบแบบไหนครับ ใหญ่ฟัดใหญ่สีกับสีแดงสีนครเงินสีสำโรง มาเจอกันที่น้ำอ่างอำเภอตอนอุตรดิตถ์สนามกลางเลยครับ ทีมงานเมตตาอิฐครับสร้างสรรค์คู่มวยงานประจำปีของหลวงป่ายางน้ำอ่างตลอดปีนี้แข่งมาแล้วแข่งคืนเริ่มแล้วครับผู้ชมครับเริ่มจะก่อเรื่องเริ่มจะมีเหตุเริ่มจะมีอาการที่ สบอารมณ์ร่วมแล้วมามีอารมณ์ร่วมแล้วเททิ้งเอา ล้มไปด้วยกันครับล้มไปด้วยกัน ลุ้นที่สีนวมนะครับนวมแดงคือ ฟ้าเพชรสีน้ำเงินคือท้ายซอยอย่าไปลุ้นสีกางเกงต้องดูที่สีนวม อยากได้ดูเดือดก็ต้องเดือดตั้งแต่ยกหนึ่งหรือยกห้า จัดมา อาวุธเร็วฮึบขยับเปรี้ยงศอกเอาแม่หน้ายังไม่แหกยังไม่มีแผล ยังเราแจกเราจ่ายอยู่เสียสะดึกโอปะทะ บอกว่ามี2 แผลเอาไป 1,000 เสียบิ๊กน้ำเงิน 5,000 อัดฉีดน้ำเงินถ้าชนะได้ท้ายซอยเสียบิ๊กมีรางวัลอัดฉีด 5,000 เอา โอ้โหอยู่คู่9อยู่ คู่9อยู่ครับ น้ำเงินมีอัดฉีด 5,000 ครับจากเสียบิ๊กช้างข้าวหมู่ 5 น้ำอ่าง เริ่มเกมยกที่2ครับ ท้ายยกแรกเห็นแล้วครับ ยกนี้ น่าจะเห็นอะไรเพิ่มเติมขึ้นไป ทางทิ้งเอา มา ท้ายซอยหักเอาฟ้าเพชรล้มลงไปเปรี้ยงศอกของฟ้าเพชร เสียบ สอทวยเทพกับ ดงบ้านดอน คืนนี้ ได้เห็นเลือดแน่ท่านผู้ชมคู่นี้ ศอกมาแล้วของมีคมมาแล้ว ตัวที่ใครเหนียวครับ ใครเหนียวกว่าครับ เดินเร็วขึ้น ไม่หนีอย่างนี้ได้ดูของดีแน่ครับท่านผู้ชมครับคู่เก้าสับอีกแล้ว ปักลูกพลอยฝานลูกบวบให้เห็นครับ เปรี้ยงไปเปรี้ยงเสียบกันเคาะเคาะตีตีคืนสับอีกแล้วข้างล่างเสียบข้างบนสับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชม เกิดเรื่องแล้ว บนเวทีเกิดเรื่องแล้วเสียบไป ตีไป ตีอีกเอาเสียบล็อกโดนแขนไล่ตี ดันดันดันหมุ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 นครบตีตีคืนเริ่มเถียงได้ครับ น้ำเงินเริ่มจะเถียงได้ท้ายซอย 5,000 บาทนะเสียบิ๊กช้างข้าวหมู่ห้าอาชีพนะท้ายซอยสับมาเสียบ ฟ้าเพชรตี ตีคืนท้ายซอย โอ้โหท่านผู้ชมล็อกแล้วล็อกสะพายแรกแล้วฝานลูกบวกฟันศอกตีเข่ากดตี ตี ตีโอ้ย ช็อตนี้ครับ ช็อตนี้จบเลยครับ เสียบเสียบเสียบแล้วก็ฟันแล้วก็ สับครับ โอ้โห ยาเข็มนี้ของเสียบิ๊กชักข้าว ไม่สำแดงฤทธิ์ครับ เจออาวุธของ ฟ้าเพชรสอทวยเทพ ไม่ประนีประนอม